สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2023 สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ชาวราศีสิงห์ที่รักทุกท่าน ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตและความรักจงปรากฏโดยพลันทันทีและอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ราศีสิงห์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือน สิงหาคมค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างราศีสิงห์ อู้ ที่ปิดท้าย The Empress น่าจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดอะได้สมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะEnergy The Tower จะมีบางอย่างให้คุณได้เรียกได้ว่าประหลาดใจ แต่บางอย่างที่ว่าเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเพื่อที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆที่ดีให้กับชีวิตแล้วก็ความรักของคุณนะคะ Energy The Devil คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่คลั่งรักนะคะหรือว่าคนที่เคยยุติการสื่อสารกันไปอยู่ๆจะกลับเข้ามาในลักษณะที่ช็อกสถานการณ์พอสมควร หรือว่าคุณมีเกณฑ์การที่เรียกว่ายุติความสัมพันธ์กับใครบางคนแบบช็อกสถานการณ์ เพื่อที่เตรียมเข้าสู่โหมดของการได้พบเจอคนที่ใช่นะ Future Together ความหมายและพลังงานดี แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีนัยยะสำคัญเกี่ยวกับคนเก่าๆ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานโดยรวมกันเลยนะคะสำหรับราศีมังกร เปิดมาก็คือจะมีเรื่องให้คุณได้ต้องประหลาดใจหรือว่าไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขอทราบเรื่องราวความรักราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ โอเค Energy ของการ compromise แล้วก็ Energy ของการ work on relationship ยังหมายถึงการเตรียมการเรื่องการแต่งงานได้ด้วยนะEnergy ดีมาก The Sun ขึ้น การ์ดเคลียร์แบบ 100% เต็มก็คือไม่ต้อง clarify เยอะเนาะ โอเค ราศีสิงห์คงจะได้หายเหนื่อยกันละทีนี้มาเรื่องของ ความรักที่เป็นประเด็นก่อนนะหลังจากที่เขาหรือเธอคนนั้นเงียบไปนานคุณทั้งคู่ no contact คุณก็ไปใช้ชีวิตมีความสุข คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมาหรอกแต่เดี๋ยวคนคนนี้จะกลับมาสื่อสารในลักษณะที่คุณไม่คาดฝัน กลับมาครั้งนี้ในที่หลักมันคือการคอมโพรไมซ์นะคะการกลับมาเริ่มต้นขอโอกาสสานสัมพันธ์ใหม่แบบคู่รักอีกครั้งหนึ่ง คุณคนนี้น่าที่จะเป็นชาวต่างชาติคืออยู่ไกลกันนะคะ มีเหตุห่างหายกันไปไม่ว่าด้วยจะเหตุผลอะไรนะคะ ด้วยโชคชะตาจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ผู้อ่านมองดูว่าด้วยตัวเขานั่นแหละยอมวางทิฐิลงยอมวางอีโก้ลงตัดสินใจกลับมาเพราะว่า หาใครที่ดีกว่าคุณเป็นไม่มีนะคะแต่ทีนี้ตัวคุณมัน move on ไปแล้วพอเวลาคนนี้เข้ามาคุณก็เกิดความรู้สึกช็อกตกใจเพราะบางทีคุณอาจจะสานสัมพันธ์กับคนใหม่ไปแล้วนะคุณไม่ได้ต้องการคนคนนี้กลับมาแต่เขาจะกลับมานะแต่ถ้าใครรอกลับมาก็มีเฮนะคะก็ลองดูแต่ว่า energy in the near future ก็อย่าได้คาดหวังนะเพราะว่าความสัมพันธ์แม้ว่าจะกลับมาคนคนนี้ก็ยังจะช้าอึดอัดมันจะไม่ได้ดั่งใจคุณอ่ะนะมันจะไม่ได้ดั่งใจคุณหรอกอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดก็ได้ในท้ายที่สุด นะมันอาจจะทำให้ในท้ายที่สุดคุณก็ต้อง reject เขารอบ2หรือเปล่าล่ะเพราะว่า Nine Wands เกิดขึ้นตรงนั้นนะคะ ทีนี้มาถึงคนโสดคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอนะคู่ได้เจอคนที่ถูกใจก็ได้เจอคนที่คลั่งรักด้วยนะเจอคนที่แบบว่าไม่ว่ายังไงก็จะต้อง พยายามดันด้นมาหาคุณมาเจอคุณมาสานสัมพันธ์แบบนี้ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณนะคะเป็นชาวต่างชาติได้ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะอยู่กันคนละพื้นที่แต่อายุน่าจะเยอะกว่าคุณนะคะ Energy อายุน้อยมันอยู่ฝั่งคุณไง The Sun คนคนนี้อาจจะอายุเยอะกว่าคุณมากทีเดียวแหละนะ1รอบ2รอบก็ว่าไปหรือว่าเกือบ1รอบอะไรประมาณนี้รักครั้งใหม่ของคุณที่จะเข้ามาเดือนสิงหาคมได้เจอนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์เหมือนกันได้แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรมีเกณฑ์การจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ถ้าใครสานสัมพันธ์อยู่แล้วมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันแต่ in the near future ออกมาบอกว่ารักครั้งนี้ให้ใช้เวลานะคะมันถึงจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นแต่แน่นอนคนคนนี้จะพยายามเรียกได้ว่าเรียนรู้พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เห็นไหมคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็จะไม่ปล่อยมือนะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณจะถ้าใครยังไม่ได้เจอก็นับจากนี้อีก3เดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์จะได้เจอ คนคุยไม่ชัดเจนมันจะดีขึ้นไหมมีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาค่ะเดินทางมาออกเดทสานสัมพันธ์แล้วมันมีความชัดเจนในระดับที่เขาอาจจะขอออกเดทอีกครั้งหนึ่ง นะคะมันจะต้องเกินกว่า3ครั้งมันจะถึงไปต่อได้นะเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ละเอียดละออคิดรอบคอบแล้วเป็นคนที่ perfect นะความ perfect ในความเป็นองค์จักรพรรดิของเขาจะทำให้เรียกได้ว่าช้าหน่อยคนคนนี้เน้นที่การกระทำดังนั้นความชัดเจนจะมาต่อเมื่อการเดินทางมาถึงเมื่อไหร่จะมาถึงคะเดือนเมษายนคุณน่าจะได้รับขออภัยค่ะเดือนสิงหาคมมีเกณฑ์จะได้รับข่าวสารถึงการเดินทางมาอาจจะนับจากสิงหาคมไปอีก3เดือนขึ้นไปก็จะได้เจอกันนะค่อยเป็นค่อยไปนะ In the near future ออกมาเตือนคุณแล้วว่าให้ค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันต้องใช้เวลาดูกันยาวๆนะแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากรออยากสานสัมพันธ์เร็วคุณก็สามารถเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาได้เพราะพลังงานเนื้อคู่ของคุณมันมี2พลังงานอยู่แล้วนะคะเป็นพลังงานคนที่ดิวด้วยแบบค่อยเป็นค่อยไปกับอีกคนหนึ่งคลั่งรักหนักมากมันจะเป็นลักษณะนี้ด้วย นะคะมันอยู่ที่ว่าคุณจะไปต่อกับคนนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะให้ใช้เวลาตัดสินใจพิจารณาให้ดีตามพลังงานนี้บอก มาถึงคนมีคู่ผู้อ่านไม่ค่อยห่วงเนาะมีเกณฑ์การจะเดินทางเจอกันอีกครั้ง ที่ต้องบอกว่าอีกครั้งเพราะว่าคู่ของคุณเขาน่ารักมากนะเขาพยายามจะ balance เวลาในการเจอกันอยู่ไกลแค่ไหนก็จะพยายามเรียกได้ว่าไม่ให้ขาดการติดต่อสื่อสารนะต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็เหอะในอนาคตข้างหน้าก็จะต้องเหนื่อยในการเดินทางเจอแต่เขาก็มีความสุขอะในการที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อคุณ นะคุณเองก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันครั้งใหญ่เหมือนกันกับคู่ของคุณนี่แหละเพราะ energy การแต่งงานมันขึ้นเป็นพลังงานหลักเห็นไหมคะมีเกณฑ์การจะได้แต่งงานแบบสายฟ้าแลบอยู่เหมือนกันหลังจากที่คุณทั้งคู่ก็ผ่านบททดสอบหรือว่าคบกันมาได้นานพอสมควรสำหรับหลายๆท่านนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครคบกันเกิน1ปีมีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะมีเกณฑ์จะได้แต่งงานในอีก3เดือนขึ้นไปเนี่ยเขาอาจจะขอมั่นอาจจะขอแต่งงานได้นะคะก็ดีใจด้วยแล้วก็ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องเตรียมตัวคนมีคู่ก็คงจะเตรียมเรื่องการย้ายถิ่นฐานแหละมีเกณฑ์ทั้งคู่เลยไม่คุณก็เขามีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในสถานที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ที่การตกลงแต่ผู้อ่านมองดูว่าเหมือนเขาจะเป็นฝ่ายยอมลงมากกว่าไหมคะ The Fool ขึ้นฝั่งเขาเขาอาจจะหลังแต่งงานเขาอาจจะมาใช้ชีวิตยามเกษียณอยู่กับคุณก็ได้นะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้ราศีสิงห์คือการ์ดมันเคลียร์ไม่ต้องมีอะไรเยอะเว่นเวอร์แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ